สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอ๊ด คาราบาวสำนึกผิดขอโทษผู้ว่าสุพรรณบอกมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ขาดสติจากที่ก่อนหน้านี้เกิดเป็นกระแสในโลกออนไลน์เมื่อทางแอ๊ด คาราบาวเดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีโดยแอ๊ด คาราบาวถูกห้ามแสดงคอนเสิร์ตในจังหวัดบ้านเกิดพร้อมกันนี้นะแอดได้ตะโกนเรียกผู้ว่าสุพรรณบุรีขึ้นมาเคลียร์บนเวทีด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวทำเอาเกิดข้อสงสัยกันไปต่างๆนานาว่าเพราะอะไรถึงทำให้แอ๊ด คาราบาวโมโหเดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตได้ขนาดนี้มีประเด็นอะไรหรือไม่กระทั่งต่อมานายปรีชาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงความจริงกรณีดังกล่าวระบุว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากกรณีแอดโกรธที่ไม่ได้ถูกจ้างมาเล่นงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดในเพจคาราบาว Official ได้โพสต์ถึงกรณีเดือดดังกล่าวโดยระบุว่ากระผมนายยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ด คาราบาวได้ใช้วาจาลบหลู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจากบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพันเมื่อคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการเข้าใจผิดกระผมได้ฟังคำอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิดมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไปจึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่าและขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริงส่วนเรื่องคดีความพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มๆเลยครับขอบพระคุณครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ